ในทุกๆวันนี้นะครับ เทคโนโลยีก้าวกระโดดไปรวดเร็วมาก สิ่งที่สำคัญในตอนนี้ก็คือ มีการใช้อุปกรณ์ ไอ โอ ที มาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก แต่อย่าลืมว่า ก่อนที่จะสร้างนวัตกรรมหรืออุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆ ขึ้นมาหนึ่งชิ้น เราจะลงทุนอย่างมหาศาลมาก วันนี้ครูจะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม Tinkercad นะครับ โปรแกรมนี้สามารถจำลองการต่อวงจรต่างๆ และสามารถเขียนโปรแกรม แล้วนำไปพัฒนาต่อยอดในการสร้างนวัตกรรมต่อๆไปได้อย่างจริงจัง เริ่มต้นจากนักเรียนล็อกอินเข้ามาที่หน้า Tinkercad แล้วก็จะเจอหน้านี้ ในส่วนต่อไปเข้าไปที่ Design นะครับ Design เสร็จแล้วจะเลือกในโหมดของ Circuit โหมด Circuit เราจะ New Project ขึ้นมาเลย New New Circuit ขึ้นมานะครับ อ่า ก็จะเจอหน้าต่างของโปรแกรม ในส่วนนี้ก็จะเป็นชื่อของโปรเจกต์ แล้วก็มี Toolbar ใช้อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ Copy การวาง การลบ ย้อนกลับไปข้างหน้า แล้วก็เลือกสีสายไฟ ประเภทสายไฟ พลิกกับอุปกรณ์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการเขียนโค้ดนะครับ ในรูปแบบของบล็อก แล้วก็เป็นภาษา C plus plus ได้ตามต้องการ ต่อมาก็คือ Start Simulation ก็คือการจำลองการต่อวงจร แล้วก็ Send to สามารถ Export ในรูปแบบต่างๆได้ สามารถแชร์ไปที่ Google Classroom หรือแชร์เป็นรูปภาพ ให้คนอื่นดูได้นะครับ อ่า Complement ในส่วนนี้ก็จะมีหลายโหมดด้วยกัน ก็จะมีโหมด Basic โหมด All มี Arduino มี Microbit แล้วก็มี Circuit Assembly นะครับ วันนี้เราจะใช้ในโหมดของ Basic อ่า ในโหมด Basic ก็จะมีอุปกรณ์มากมายหลายอย่าง นักเรียนสามารถเลือกใช้ได้ตามต้องการ โดยที่ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อในราคาที่แพงๆ ในวันนี้ครูจะมาพานักเรียนต่อวงจรไฟกระพริบอย่างง่ายๆ มันจะเป็นพื้นฐานให้นักเรียนสามารถไปพัฒนาต่อยอดในครั้งต่อๆไป โดยครูจะใช้เป็นบอร์ด Arduino นะครับ Uno สาม เข้ามาสังเกตไหมเวลาเรากดเข้ามาบอร์ด Arduino จะอยู่ตรงขอบจอบ้าง อยู่ข้างบนบ้าง ข้างล่างบ้าง ก็จะมากดในส่วนนี้ ส่วน Zoom to Fit มันก็จะมาให้มันเต็มหน้าจอพอดี สามารถย่อขยายโดยการหมุนเมาส์นะครับ ได้ตามต้องการ อ่า อ่า เมื่อเลือกบอร์ดเสร็จแล้วก็จะมี หลอด แอล อี ดี หนึ่งหลอด แล้วก็ resistor เป็นตัวต้านทาน ทำไมต้องมีตัวต้านทานก็เพราะว่า กระแสไฟ ที่ออกมาจากบอร์ด Arduino จะเป็นกระแสไฟที่มีแรงดันมาก อาจจะทำให้หลอดไฟเสียหายได้ เราควรเราจึงใช้ resistor เพื่อมากรองกระแสไฟ หรือเป็นตัวต้านทานกระแสไฟไม่ให้หลอด แอล อี ดี เสียหาย ทั้งนี้ทั้งนั้น เราจะต้องเลือก resistor ในค่าที่เหมาะสม เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ในต่อไป ต่อมาเมื่อได้อุปกรณ์ครบแล้ว เราก็จะมาเชื่อมต่อสาย โดยที่ครูจะใช้ขั้วลบนะครับ เป็นขาที่สั้นหรือขาที่ตรงตัวเนี้ย แคโทด เป็นสีดำต่อเข้ากับ resistor อ่า นักเรียนสังเกตหรือไม่เนี่ย resistor กูมันไม่ตรง เราก็สามารถขยับเขยื้อนได้ตามต้องการ อ่า เลื่อนมาได้ตรง ต่อเสร็จแล้ว อ่าครูก็จะเชื่อมต่อจาก resistor มา เข้ากับขั้ว จี เอ็น ดี อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อขั้วลบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาในขั้วบวก หรือขั้วสั่งงาน นักเรียนสามารถเลือกสีได้ตามต้องการ แต่ครูจะเลือกเป็นสีแดงนะครับ เพื่อให้มันดูใกล้เคียงกับ หลอด แอล อี ดี เรามากที่สุด อ่า เราคลิกมาเห็นไหมมันจะมีเส้น guideline วงจรเราจะได้สวยงามขึ้น ครูขอใช้ใน พอร์ต ดี ศูนย์ นะครับ อ่า พอร์ต ดี ศูนย์ ต่อเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือเสร็จกระบวนการการต่อวงจรหลอด แอล อี ดี แล้ว ทีนี้เราจะยังไม่สามารถใช้งานได้เนื่องจาก เรายังไม่เขียนโปรแกรมเข้าไปใน บอร์ด Arduino บอร์ด Arduino ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะสั่งงานยังไง เราก็จะมาที่โค้ดนะครับ ใส่โค้ดเข้าไป อ่า อันนี้โค้ดพื้นฐานเลย set built-in แอล อี ดี to high อันนี้ก็คือเป็นโค้ดของไฟกระพริบ แต่ทีเนี้ย บอร์ด Arduino มันจะต้อง จำเป็นต้องเลือก พอร์ตหรือเบอร์ในการสั่งการ เราก็จะเปลี่ยน set built-in แอล อี ดี ตัวเนี้ยเป็น อ่า เป็น set pin สามารถเลือกเบอร์ได้ นะครับ ก็เขียนในลักษณะเดิมเลย แต่ทีนี้หน่วงเวลาก็จะอยู่ในโหมดของ Control อ่า ตั้งเวลาหนึ่งวินาที set pin สั่งให้หลอดไฟเปิด เปิดแล้ว ต่อมาก็สั่งให้หลอดไฟปิด อ่า เปลี่ยนจาก High เป็น Low แล้วก็ตั้งเวลาเหมือนเดิมนะครับ นักเรียนสังเกตดีๆนะ ว่าเวลาเราต่อเนี่ย สมมุติเรามาเชื่อมต่อที่พอร์ต ดี ศูนย์ แต่คำสั่งที่เราสั่ง เป็นพอร์ต ดี หนึ่ง เราจะไม่สามารถใช้งานได้อ่ะเดี๋ยวครูลองให้ดูเลยก็ได้ อ่าพอครูจำลองเสร็จแล้วเนี่ย มันไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้น เพราะเนื่องจาก ครูได้เสียบบอร์ด แอล อี ดี ให้มันสั่งการที่พอร์ต ดี ศูนย์ แต่ เรามาเขียนโปรแกรมหรือเขียนโค้ดสั่งการในพอร์ต ดี หนึ่ง มันก็ไม่สามารถทำงานได้ เราก็จะปรับเปลี่ยนให้มันเช็คดูดีๆ เบอร์ศูนย์อ่ะอ่าสั่งให้มัน high ศูนย์แล้ว low เป็นศูนย์ยังอ่าพอเสร็จเรียบร้อยคิดว่ามันถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เราก็จะจำลอง หลอด แอล อี ดี อ่าวงจรขึ้นมา อ่าโอเคเลย หลอดไฟสามารถกระพริบได้ตามเวลาที่เราต้องการ แต่นักเรียนสังเกตหรือไม่ว่า หลอด แอล อี ดี ของนักเรียนเนี่ย มันสว่างมากเกินไป ก็เพราะว่าที่ครูพูดในเบื้องต้นเข้ามาแล้วคือ เราจะต้องเลือกตัวต้านทานให้เหมาะสม มีค่าเหมาะสมมากที่สุด มากเกินไป ต้านทานมากเกินไปก็ทำให้หลอดไฟไม่ค่อยสว่าง แต่ถ้าน้อยเกินไปก็อาจจะทำให้หลอดไฟเสียหายได้ ครูลองตั้งค่าที่น้อยนะครับ อย่างเช่น อันนี้เป็นกิโลโอห์มเนาะ ครูเปลี่ยนโหมดเป็นโอห์มก่อน เนี่ย สมมติครูตั้งหนึ่งโอห์ม เนี่ย มันก็จะมีแจ้งเตือน แจ้งเตือนว่ามีกระแสไฟไหลมาที่ ห้าสิบสาม แอมป์ แต่หลอด แอล อี ดี จะรองรับเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ เราก็จะตั้งค่าให้เหมาะสม เอา อ่าครูขอใส่เป็นหนึ่งร้อยนะครับอ่า อ่าโอเคใช้ได้ นักเรียนลองสังเกตดูหลอด แอล อี ดี สว่าง เหมาะสมดีไหมอ่า มีการแจ้งเตือนไหมอะไรแบบนี้ ทีนี้เราก็จะได้รู้ว่าการจำลองของเราเนี่ยเราจะเลือกใช้อุปกรณ์ใดจึงจะเหมาะสม ในการสร้างนวัตกรรมหรือเชื่อมต่ออุปกรณ์เพื่อที่จะไม่ให้มันเสียหาย ได้โดยไม่ต้องสูญเสียเงินไปเปล่าๆในส่วนของโค้ดนะครับ ขอ stop ก่อนในส่วนของโค้ดนักเรียนสามารถดาวน์โหลดและก็ไป burn ลงบอร์ด Arduino ได้ หรือเราสามารถ เปลี่ยนเป็นการเขียนโปรแกรมแบบภาษา C ได้แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคน เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นเสร็จแล้ว ในโปรแกรม Tinkercad นะครับเราก็จะ สามารถแชร์แชร์เป็นรูปภาพหรือแชร์เป็น Autodesk Future ได้แล้วก็โหมด Electronic Design แต่ละเครื่อง หรือจะแชร์เป็น อ่า ไอ เอ็ม อีเมลไปได้ อ่า ในวันนี้ก็ จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ครูหวังว่า เราจะ นำสื่อตัวนี้ ไปต่อยอดในการเขียนโปรแกรม และสร้างนวัตกรรมให้ได้ในตอนต่อไป ครับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ